สวัสดีครับ ผมนายตะวันเสริมสุขนะครับ จากทีม REFER HUB ครับ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ สำหรับ REFER HUB ของเรานะครับ คือแอปพลิเคชันที่ช่วยผู้ป่วยในการเรียกรถ refer นะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาว่างในการไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองนะครับ และนี่คือหน้าตาคร่าวๆของแอปพลิเคชันของเรานะครับ นี่คือขั้นตอนที่ผู้ป่วยเลือกจุดมุ่งหมายปลายทางที่เป็นโรงพยาบาลที่ต้องไป และจุดที่ต้องไปรับนะครับ ต่อมาคือการตอบคำถามแชทบอทเพื่อเป็นการเก็บข้อมูลของผู้ป่วยนะครับ เมื่อผู้ป่วยเก็บข้อมูลเสร็จสิ้นจะมีปุ่มเช็คราคาขึ้นมานะครับ โดยการคิดจาก rate ราคากลางที่จากข้อมูลที่ผู้ป่วยได้กรอกเข้าไปนะครับ เป็น rate ราคากลาง จากนั้นให้ผู้ป่วยเลือก driver นะครับ พอกดปุ่มเลือก driver จะส่งระบบจะส่งการแจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชันทางฝั่งของ driver นะครับ
ตรงในส่วนของ driver นะครับ ตรงในส่วนของ driver นี้จะมีหน้าต่างในการดูอายุระยะทาง แล้วก็ข้อมูลของผู้ป่วยนะครับ แถมยังมีตัว rate ราคากลางอีกด้วยนะครับ สามารถปรับลด rate ราคากลางได้ครับ พอต่อไปนะครับ กดที่ส่งราคาจะเป็นการส่งออเดอร์ให้กับลูกค้าครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจะรับส่งผู้ป่วยครับ
เมื่อทางฝั่ง driver ยืนยันราคาแล้วนะครับ ให้ผู้ป่วยทำการเลือก driver ที่ต้องการใช้บริการนะครับ เมื่อทำการเลือกเสร็จ จะเป็นหน้าแสดงสถานะของการทำงานนะครับ จากการไปรับผู้ป่วยเต็มอุปกรณ์หรือว่าส่งผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ